ความเลิกนะเพราะว่าค่อยรอดมาตั้งแต่พุ่นมา ความเลิกประมาณว่าห้าเมตร ความเลิกนี่นะ ประมาณบางสี่เมตรนะถ้าว่าตกลงไปเลยคือเจ็บ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระวังตัว สบายดีกันอีกเธอนึงเนาะมื้อนี้เฮามีโอกาส ว่างอีกมื้อนึงเฮาก็เลยพาทุกคนนั้นพาเลาะไว้ยังไงซะ แต่ว่าเลาะนี้ยังเลาะมีมีจุดหมายก็คือเป้าหมายเฮาคือจะไปเบิ่งถ้ำ และไปเบิ่งมนหินมันหินตั้งหินแปะหรือประมาณนี้ฮะนะแถวๆอ่าบริเวณเท่านี้แหละ เพราะว่าเนื้อที่บ่อนที่เฮาอยู่นี่มันกว้างใหญ่ไพศาลก็เลยพาทุกคนไปเบิ่ง
แต่บ่ฮู้ว่ามุ
นี่มองนี้นี่นี่นี่ นี่ เป็นถ้ำมามาได้มองนี้ก็นี่ นี่ นี่ หรือว่าสามารถนอนได้เลยดิ มองนี้ โอ้ นี่ โอ้ ย่างมาระยะหนึ่งแล้วหิวนำนะ คือในทรงหน้านี้นี่ มันเป็นทรงหน้าแรง และทิวทัศน์ อาจจะมีงามไปเลย เอาไปเลยบัดนี้ เพื่อให้ทุกคนได้เห็น แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนะมองนี้นี่โอ้สุดยอดเรื่องความงามเพราะว่าน้ำมันจะไหลมาแถว หินแถวนี้เลยนี่ นี่ นี่ โอ้มันน่าจะมีมีเม่นนะแถวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมก่อน ผู้เอาไปเนอะผู้ใด อู้ หลักการไทยอาจจะมีชัดเจนเนื่องจากว่าเขาฟาว พาวไปเลย
นี่
มีเพลอยู่ฮัน
เป็นเหมือนหินนี่
บนหินบ่
อืม
ปาตัว
แต่ก็ไม่เหี้ยอยู่หั่น
โอ้ไม่เห็นเพียบเลยไม่เห็น
เฮาเฮาเบิ่งนะยันมีแมนยูนี่
<laughs> มันอยู่ก้อยไม่เห็นดอกมัน
อืมมาข่าวเลิก
เออ ไป ฮึบ โอ้ย อ๋อโธ่ โอ้ อันนี้ อันนี้จะเป็นถ้ำเขาไม่ได้อันนี้ต้นจะแดงนะนี่ได้ พูดเลยพูด
หูไว้นะ
ไงบ่ สำเริง
พูดอันนี้ไปถ้ำเข้าไปได้พูด นี่ พูด พอดพูดเลยได้
อืม
มงนี้นะ สถานที่แถวบริเวณนี้นะ หกแสนกว่าไหล ทานเสียงทองเพิ่นเฮอข้อมูลมาอันนี้ข้อมูลนี่เป๊ะเลยนะ ห้าตัวเมือง เมืองอัสสะพรเมืองวิลบุรีเมืองพลันไส้เมืองพี่และเซโปน กว้างพอพูดเลยได้ แต่ว่าการไปนี่อาจจะได้น้อยๆนึงแต่ก็พยายามไปให้มันได้เท่าที่จะไปได้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ อึ๊บ ความความลึกประมาณบางห้าเมตรปลายๆนะ อึ๊บ ว้าวความเลิกนะพอบอกค่อยรอดมาตั้งแต่ผลมา ความเลิกมันมาห้าเมตร แล้ว หินที่สลับซับซ้อนนะ ว้าย โอ้โห ถือว่าหินเป็นหินที่ใหญ่เลยรอเลย เดี๋ยวแถวนี้บริเวณนี้เป็นหินที่สลับซับซ้อนหมดเลยถ้าหน้าฝนนะโอ้ยงามกว่านี้เพราะว่าน้ำมันจะไหลมาจากทางฝั่งพุ้นนะ ไปทางพุ้นต่อไปนี่ โอ้ มุงนี้ก็พอแล้วอีน้องมุงนี้ก็เนาะ โอ้ เหลือนี่
มันฮักแล้วฮักอีกมันบ่มีคนอันนั้นเนาะ
อ๋อ อันนี้ อ่าขี้เซิง ขี้เซิงนะมุงนี้นะ มันจะอยู่มุงนี้นะโอ้ มันหักแล้วหักอีเนาะ
มือทางไพ่
อืม โอ้ไม่ต้องเอามาดังกันได้หรอกไม่ต้องทำร้ายมัน มันเดี๋ยวขอ มันจะหักแล้วพาไปอยู่เนอร์พอดี บ้านคอยเอิ้นขี้เซิง
แต่ละห้างใหญ่เนาะ
โอ้ใหญ่เทอันนี้ ใหญ่เทใหญ่เทใหญ่เท มันมันเพราะว่า อันน่ะฝนมีถือมันเด้เพราะมันอยู่ในเงื้อมหินเด้ คักเนาะ ไปไปต่ออีกบัดนี้เฮาเพราะว่า คือมื้อนี้ไปยังมีมีจุดหมาย คือเฮาจะไปตลอดค่ำแล้วก็กลับเพื่อท่านผู้ชมเพื่อหมู่ครูได้เบิ่งนะ ไปต่อเฮาบัดนี้ มันใหญ่เติบแต่สามารถขึ้นไปขึ้นไปถ่ายรูปได้และขึ้นไปนั่งได้หลายๆคนเติบ จะคล้ายๆคือกับอะนะอวัยวะเพศของของงู <laughs> แดดอาจจะจ้าๆหน่อยนึงนะมีเป็นพี่น้องพี่น้องเพราะว่า ยามหน้าแล้งช่วงเวลาที่เฮามาประมาณวัน สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ กะแสงแดดมันอาจจะแสบตาพี่ๆน้องๆและคนที่เบิ่งแน่ก็มีเป็นพี่น้อง คันมีเฮาเฮามาป่านะเฮาต้องญาติโอกาสถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่ง น้ำแห้งแล้วนกลงมากินน้ำเซลนกก็ได้ พิลึกเลย อ๋อโธ่ เบิ่งกงไม้แถวนี้พิลึกเลย เบิ่งหาไม้แถวนี้ เหมือนพี่เหลือลงมาแต่งรถนะ <laughs> ธรรมชาติเกิดขึ้นโดยที่คนไม่ได้ตกแต่ง มันก็งามแบบนี้แหละ อ๋อโธ่ อ๋อโธ่ แม่นหมดเลยเนาะแถวนี้เนาะ ห้อยหมูป่าหมดเลยแถวนี้มันมาดุดเด้ มันมาดุดกินโหหญ้าโห โหดินกินอาหาร โอ้โธ่มงนี่พิลึกลีมงนี่
นะไปเพิ่มเป็น
อันสัตว์ไต่จนเก่งหมดมันมันไต่หลายปีเด้มันก็ไม่ใช่ไต่มือนึงมือเดียวมันไต่ตลอดเด้
หอยปอก
พูดเลย จักเหาะจักกระแตจักลี่จักเลยแหละเอ้า
ปอกสุด
อ่ะที่จริงเขาจะถ่ายเฮ้อเบิ่งหลายๆนะแต่ว่าหนึ่ง เวลา เขามีจำกัดเขาก็เธอเบิ่งซ้ำนี้ไปก่อน ไปมองไว้ต่อบัดนี้ อึ๊บ เออทุกคนได้เบิ่ง มันงาม สังเกตต้นไม้และก็หาไม้ที่งามเลยหรอถ้าหน้าฝนนะแถวน้ำนี่ไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรถถ้าหน้าฝนนะเพราะหน้านี้นี่มันแรงก็เลยสภาพเป็นแบบนี้แต่ว่ายังคงอุดมสมบูรณ์อยู่น้ำนี้จะมีแห้งตลอดปีแต่ว่ามันกับน้ำก็อาจจะดำๆเนื่องจากว่าเบอร์ไม้ล้นเซอร์นะเฮามามองกันกลางด่านนี่คือฮ้อนขนาดเลยแต่พอมามองนี้นะอากาศเย็นเท่ากับบอนเลยนะ <laughs> โอ้ยเอาไปเลยหึไปเลยเนี่ย
ปลา
หึ
ปลาตัวใหญ่ตัวนึง
ปะกัง
อืม
มันเหินปะกังจะไปนั้นพอละเอามันไม่ได้แล้วพอเหินมันอยู่นี่สังเกตเห็นมองนี้เนาะมันจะขลดโคดโค้งไปทุกที่ตัวเด่นเลยนะหาไม้ตัวนี้นะ <laughs> จากน้ำมาสู่ด่านด่านนี้เป็นด่านค่อยมีหูจักว่าด่านไปเลยนะแต่ว่ามีสัญญาณเน็ตอ่าคันสิว่าว่าด่านสูงเฮาก็มีหูจักว่าด่านสูงเพราะเฮาไปแบบมั่วๆทำมือกระดอนี่ว้าโธ่ว้าโธ่เป็นถ้ำมงนี้เนาะ <laughs> พุหดพุอืมพุนะอันนี้จะมีเอ็นหมูเข้ามาดุดดุดท่านดุดนี่ดุดหากินโหย่านะแถวนี้พูดมันอาจจะเข้าไปนอนพูดเลยนะพูดนะโอ้โหอ่าก็ว่าต้นจันแดงนะค่อยไปค่อยสิมักบอกแต่ว่าคนลอยๆเขาจะมักปุแล้วมันมาเกิดตามธรรมชาติแต่แถวด่านตอนนี้โอ้เต็มเลยนะสัญญาณเน็ตมีอย่างที่บอกไปอ่าคันมีไฟฟ้ามีเพลินเขาเขาอยู่นี่ก็ได้เพราะว่าป่าก็หากินมีแต่ปะกั้งทั้งหมดป่าทุกป่ามีอยู่นี่แถวๆนี้นะแต่ว่าซื้อด่านค่อยมีฮู้จักว่าด่านไปเลยเนื่องจากว่าเขาฟางมากะไกลจากที่พักประมาณบางห้ากิโลนะโดยประมาณนะไปต่อประมาณนี้ไปมาดิมาดิด่านแถวนี้นี่กว้างนี่ค่อยสุดแสงตาก็เป็นที่โอ้คักเลยแหละสำหรับพวกที่มักหยังป่าไปพี่มา มาสิไปเลยเบิ่งหินตัวนี้นี่งามเลยคักเลยแถวนี้กว้างใหญ่ไพศาลเห็นแล้วสะอ่อนนะมันเหมาะกับพวกที่ย่างป่ามักลดน้ำหนักเหมาะเลยเพราะว่าการลดน้ำหนักมันจะเป็นต้องมาลดน้ำหนักคือย่างไปแล้วก็ลดน้ำหนักเองเนื่องจากว่ามันออกกำลังกายโดยอัตโนมัติไปมามามันเป็นมาดำๆดอกมันซุกมันก็เอาดำๆบ้านเขาเอิ้นมาโม่โอ้หิวหิวเข้ามั้งนี่สิแกะให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนี่นี่เนื้อมันจะเป็นแบบนี้ได้แต่ว่ากลิ่นหวานๆหน่อยนึงนะมีธาตุน้ำตาลประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อืมเห็นไหมอืมหวานนะผมปะอืม
น้ำลายแตก
ทำไมคุณกินเป็นตาแซ่บจัง
อืมหวานนะอืมมาอันนี้มีเบอร์มีเบอร์กินได้
แต่ว่ามันดำๆมันหน้าตามันไม่น่ารับประทาน
แต่ว่า แต่ว่าหน้าตามันออกมามันมีเป็นแต่เบิ้ง
กับติดปะเรา
แต่ว่ากินแซ่บ
อืมครับกินครับมันบริเบอร์ได้กินนะนอกจากว่าเขาศึกษามาดีแล้วอืมเขาเขาหน้าที่จริง
แซ่บ
แซ่บบ่
หวาน
มงนี้มีสัญญาณโทรศัพท์เต็มเลยเดี๋ยวผมพาทุกคนมงนี้ก่อนนี่มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนประติมากรรมที่สลับซับซ้อนเหมือนคนเฮ็ดแต่คนไม่ได้เฮ็ดนี่เลยเบิ่งดูฮะเบิ่งดูทุกคนนี่มีก้อนหินบักใหญ่นะแล้วมีขาตั้งแค่สามและก็มีแง่งด้วยแหละโอ้ทุกคนเห็นมุมจุดนะบ่นี่เดี๋ยวมุมกองก็หินอยู่นั่นตัวนี้จะเป็นทางทางคนเด้ทางคนแล้วก็มาแล้วก็เจ้าก็กองหินมาหั่นแล้วก็อาจจะเคารพบูชาประมาณนี้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันก็มันเหมือนมันเหมือนเฮ็ด <laughs> เหมือนเฮ็ดเหมือนไปเลยบางอย่างนะนี่แล้วก็เป็นหุบเต้าไปเลยนะประมาณนี้นะ <laughs> นะคันฝนตกกะยังเข้ามาเตอนี่ก็ได้สบายมองนี้ก็กันโอ้พูดเลย พักเลย บาทุ บ้านบ้านคอยเอิ้นว่าต้นสังนาว เดี๋ยวขออนุญาตหักจาก จากงาหนึงเด้อ นี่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  เดี๋ยวมันจะงามนี่ต้นสังนาวนี้คนเวทคนจีนเขาเจ้าจะในโซนจุดจีนเขาจะไปแซ่ไว้นะ แล้วก็มาไว้ประดับดาบ้านเขาเจ้านะอันนี้ต้นสังนาว เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่กัน อ้าว พูดนะ นี่จะบดงามนะ จุดนี้จุดสูงสุด มีสัญญาณโทรศัพท์พร้อม ย่างลงไปบัดนี้
อ่าปลาดุกก็มี
ลงนี่บ่ตัว
สงสารจริงๆเลย
อ๋อทุก อุ้ย สุดยอดนะมึงนี่นะ สุดยอดคักเลยนะมึงนี่นะโอ้
มา มาหาหลีแท้นี่คนนี่มาหาไม่เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
นักโทษแหกคุกมามาหลีที่
อ๋อทุกเดี๋ยวนี้ทำเถอะ อ๋อทุก
รอลงนี่เลยว่า
เออนี่เลยนะ โอ้ อันนี้เข้าก่อน อ๋อทุก สุดยอด โอ้ แต่นี่มีแต่ทำกับทำบัตรนี่ อืม เฮ้ย โอ้ โอ้ เอาทำเถอะ
ยิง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 
หืม
ไปวิ่งนะ
วิ่งบ่ หืม
มีแต่ขี้ดิน
วิ่งบ่ อ๋อตอนนี้มาเจอ ทำบิงนะ เป็นถ้ำน้ำรอดแต่ว่าน้ำก็ยังมีแล้วล่ะ แต่มีหัวาบิงมูอยู่บ่เลย
ยิงนี่เลยวิ่ง
นี่นะบิงนะ
เย็น
กล้าลงบ่เลย ลงบ่
ยิงดูเสื้อโคมนะ
อย่าเหลื่อม
เออยันงูเหลิมเลย
อนาคอนดาเขาเหรอ
อย่านั้นอันนั้น จงอาง
โยเหลิมนี่มันนี่มีพิษเอา กะยานบ่เขายานอยู่แต่ว่าเขายานไปกว่านั้นคือจงอางนะ กูนะ โอ้ อึ๊บ โอ้โหตรงนี้เพิ่งให้รถ ความเลิกนี่นะ ประมาณสักสี่เมตรนะถ้าว่าตกลงไปเลยคือเจ็บ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระวังตัว มา มามามา บอกเลยว่า โหดสุดๆมุงนี้นะ คือไปแล้วมันมีโห้ยบ่ มันนี่เป็นโห้ยเลยโห้ยแล้วกี่หินมันตันมันนี่ คือมันไปยาก อ่าตัว สุดยอด ประจนภัยแบบโอ้
อ๋อ ทางลงใจดีลง
เออ มัน มันเป็นดินทับโห้ย แต่โห้ยนี่ลึกลึกจนว่าฮอดสองสามร้อยเมตร และกี่หินมันทุ่มไว้ โอ้ สุดยอด โอ้ทางลุ้มอีกแบบ ประมาณสามเมตรถ้าว่าลงนี่ลงเลยนะ โอ้ สุดยอดเลยเชลเลอร์ เมื่อนี้ บอกเลยว่า วิดีโอนี้นะประจนภัยสุดๆในในชีวิตเลย แบบว่าสุดมั่นในการที่เบิ่งเลยนะมื่อนี้นะเต็มอิ่มเลย ลุย
อืม
เออ เบิ่งดูไหมนะ ไปเรื่องเลย มีแต่ลำโดโด อ่าต่อ มันสุดยอดดอกกล้วยไม้ได้บาทนี่ได้ อ๋อโธ่ บอกเลยว่าแฟนๆดอกกล้วยไม้นี่ สุดยอดเลยบนนี้ โอ้โธ่ นี่คือป่าดอกกล้วยไม้เลย
อยู่ข้างในนี่
อ่าโธ่ นี่คือป่าดอกกล้วยไม้แล้วนี่แถวนี้ สุดยอดเลย อ้าว นี่ มันมันสิเกิดอยู่ตามหินดอกดอกกล้วยไม้ตัวนี้ อืม เดี๋ยว ฮะ
โคนข้างหน้ามันนี่
เห็นไปแล้ว แม่นอันเนื้อปลาวะ แม่นละมีเนื้ออยู่นี่
ยังตึงตากอยู่ตากอยู่ในผู้
เออแม่นละ
เด้อ เคาะลงนี้ไปเลย
อ่าตัว คุณ
ขึ้นนี่
แน่บาทนี่เลิกบาทนี่ พาไม่ได้เลยบาทนี่
วัดถึงทางตัน
อืม เฮ็ดบาทนี่ เอาแขวนเอา เฮ็ด
เฮ้ย
เออเฮ็ด เออเอาลองเบิ่ง เออ
เคยเบิ่งนางจีนมา
เอา เฮ็ด
เขาเห็นนั่นนี่แหละ
เออ อ่า เอา ไปมาเลย โอ้สอนทุกคนเลย เคยเบิ่งหนังกี่บ่ เอาเบิ่งกันอะไรหนังกี่บ่ แต่ว่าเฮ็ดนำบ่ได้บ่ได้บักโซน เฮ้ย โอ้ อ่า ก็สั่นละพี่น้องเอ้ย หวังว่าทุกคนจะได้เต็มอิ่มกับการที่พาไปเที่ยวนะ บอนที่หินสลับซับซ้อน บัดนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้เมื่อหากินข้าวกินน้ำเนื่องจากว่า สิหากินอยู่มงที่มันมีน้ำแต่ว่าเฮามีอุปกรณ์ด้านการหากินคือมองไม่ได้เอามานำนะ ก็ปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วก็พูดละมื้ออื่นเช้าแล้วจังสิถ่ายทำให้เบิ่งเบิ่งมาอีเฮาย้ายที่ใหม่แล้วบ่งบอกว่าบ่อนนี้งามกว่าเก่านะ ปิดคลิปไว้ตรงนี้มื้อหน้าจะพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย มื้อนี้มื้อแห้งแล้ว โชคดี